ครับนั่นก็ สิบสอง เดือนผ่านไปนะครับกับ หกสิบ ล้านกว่าความสุขของคนไทย ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรี ให้เกียรติขึ้นบนเวทีกล่าวแถลงผลงานของรัฐบาลครับขอกราบเรียนเชิญครับ
พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ อย่างที่ท่าน รักษาการโฆษกประจำสำนักนายก ได้กล่าวไปในตอนต้น ว่า เมื่อปลายเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ผมและคณะรัฐมนตรีได้เข้ารับหน้าที่ ถวายสัตย์ปฏิญาณ และในช่วงปลายปีนั่นเองก็ได้มีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภา เพราะฉะนั้นนับจนถึงวันนี้ ก็ถือว่าเป็นเวลาประมาณหนึ่งปี นับตั้งแต่รัฐบาลได้เข้าบริหารราชการแผ่นดิน วันนี้ ผม ขอใช้เวลาในการที่จะรายงาน ให้พี่น้องประชาชนเจ้าของประเทศ ได้รับทราบว่า หนึ่งปีที่ผ่านมานั้น รัฐบาลได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาของประเทศชาติและของพี่น้องประชาชนอย่างไร การรายงานในวันนี้คงไม่ใช่เป็นโอกาสเดียว ที่จะมีการได้ตรวจสอบผลงานของรัฐบาล เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดรัฐบาลก็มีหน้าที่ในการจัดทำเรื่องของ ผลงานตามแนวนโยบายแห่งรัฐ ที่ปรากฏอยู่ในรัฐธรรมนูญเมื่อมีการเปิดสมัยประชุมสภา และแน่นอนครับพรรคการเมืองหรือฝ่ายค้านหรือสภานั้นก็สามารถที่จะมีการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลได้เช่นอาจจะมีการเสนอญัตติเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลต่อไป ซึ่งในทุกโอกาสนั้นรัฐบาลก็จะได้ชี้แจง ผมขอเรียนครับว่า วัตถุประสงค์สำหรับการรายงานในวันนี้ผมถือว่าหนึ่งเป็นหน้าที่ เพราะรัฐบาลนี้มาด้วยระบบรัฐสภา เป็นรัฐบาลในวิถีทางประชาธิปไตย บุคคลที่รัฐบาลจะต้องรับผิดชอบก็คือต่อพี่น้องประชาชน ซึ่งมีสิทธิ์จะได้รับรู้รับทราบ แนวคิด การทำงานของรัฐบาล ประการที่สองผมจะพยายามเสนอข้อเท็จจริง ซึ่งพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนนั้นสามารถที่จะตรวจสอบได้ สามารถที่จะวิพากษ์วิจารณ์ได้ แต่ว่าที่สำคัญที่สุดก็คือว่า เมื่อได้ รายงานถึงการทำงานตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาแล้ว ผมอยากจะใช้โอกาสนี้ ในการขอบคุณ และในการขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชน ทั้งในส่วนของหนึ่งปีที่ผ่านมาและงานที่เราจะทำต่อไป ผมขอย้ำอีกครั้งว่าเบื้องต้นสิ่งแรกที่ผมอยากจะทำ เมื่อมองย้อนกลับไปหนึ่งปีก็คือการขอบคุณพี่น้องประชาชนจำนวนมาก ที่ได้เป็นกำลังใจให้กับรัฐบาลในการทำงานมาโดยตลอด และในหลายต่อหลายเรื่อง ได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีจนทำให้งานของรัฐบาลหลายนโยบายสำเร็จลุล่วงไปได้ พร้อมๆกันนี้ก็ขอถือโอกาสขอบคุณเพื่อนข้าราชการ และเจ้าหน้าที่ของรัฐในทุกส่วนราชการและทุกหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าราชการพลเรือนข้าราชการกลุ่มต่างๆทหารตำรวจ ที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมา จนทำให้ประเทศของเราได้เดินหน้ามา ผมถือว่าไกลพอสมควรจากสถานการณ์ปีที่แล้ว ผมขอเริ่มต้นอย่างนี้ครับว่า ถ้าจะมองย้อนกลับไปหนึ่งปีวันนี้ผมคงไม่ไปลงรายละเอียดในเรื่องของโครงการต่างๆที่รัฐบาลได้ทำมันจะมีเป็นร้อยเป็นพันก็ว่าได้ครับ แล้วก็จะมีท่านรัฐมนตรีในกระทรวงทบวงกรมต่างๆ ที่จะได้มีการชี้แจงต่อพี่น้องประชาชนต่อไป แต่ผมอยากให้เห็นภาพใหญ่ หลักคิดการทำงานของรัฐบาลโดยเฉพาะในเรื่องของเศรษฐกิจในเรื่องของสังคมในเรื่องของการเมืองความมั่นคงในแต่ละด้านนั้นว่าสถานภาพหรือสภาพปัจจุบัน เมื่อเราเข้ามาเป็นอย่างไรวันนี้เป็นอย่างไรความตั้งใจของเราต่อไปเป็นอย่างไร คงต้องเริ่มต้นฉายภาพกลับไปปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด อีกครั้งหนึ่งครับ คำว่าวิกฤตซ้ำซ้อน เป็นคำที่ได้ใช้กันค่อนข้างจะแพร่หลายแม้กระทั่งจนถึงปัจจุบัน เพราะในช่วงที่รัฐบาลเข้ามาปลายปีที่แล้วนั้น วิกฤตเศรษฐกิจโลก ได้เริ่มส่งผลกระทบกับเศรษฐกิจไทยอย่างชัดเจน ขณะเดียวกันครับ เกือบจะตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สภาพความขัดแย้งในทางการเมืองในทางสังคม ทำให้การบริหารราชการแผ่นดินตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นั้น เรียกได้ว่า สร้างผลงานที่จะปรากฏออกมาให้กับประชาชนบนความยากลำบากมาก จนกระทั่งมีการตั้งคำถาม ไม่ใช่กับรัฐบาลใดรัฐบาลหนึ่ง แต่กับประเทศไทยรัฐบาลไทย ว่ายังคงมีความเชื่อถือมีความเชื่อมั่นเพียงพอในการที่จะขับเคลื่อนนโยบายและแก้ไขปัญหาไม่ว่าจะเป็นวิกฤตภายในหรือผลกระทบจากวิกฤตเศรษฐกิจได้หรือไม่ ถ้าเราดูจากเรื่องของเศรษฐกิจก่อนนะครับ เราจะพบครับว่า เศรษฐกิจเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นั้น เริ่มแสดงออกถึงปัญหาการหดตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือว่าในไตรมาสสุดท้ายของปี ตัวเลขทางเศรษฐกิจนั้นติดลบถึงร้อยละ สี่จุดสอง การส่งออกการท่องเที่ยว ติดลบเป็นเลขสองหลัก แทบจะเรียกว่าเป็นครั้งแรกนะครับเท่าที่เราจะจำกันได้เลย ซึ่งส่งผลกระทบรุนแรงอย่างมาก ที่สำคัญก็คือว่าการคาดการณ์ว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จะเป็นอย่างไรนั้นเนี่ยครับ ถ้าเราไม่ย้อนกลับไปดูเราจะไม่เข้าใจนะครับว่าเราทำงานภายใต้สภาวะอย่างไร หัวข่าวที่มีการพาดกันนะครับว่า คนจะตกงาน ล้านคนล้านห้าแสนคนสองล้านคนมีให้เห็น มีการคาดการณ์ของสำนักวิเคราะห์ นักวิจัย นักวิชาการสื่อสารมวลชนว่า เศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นั้นบางคนบอกว่าอาจจะติดลบถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ บางคนฟันธงว่าไม่น้อยกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ และก็ยังพูดด้วยว่าสภาพการอย่างนี้จะค่อนข้างที่จะยืดเยื้อ ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อภาวะวิกฤตเศรษฐกิจ ในประเทศของเรา นี่คือสภาพเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รัฐบาลเข้ามานั้นกำหนดยุทธศาสตร์ชัดเจนว่า เราจะใช้วิธีการในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจอย่างไร เราแบ่งเอาไว้เลยว่า สิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คือบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนและรักษากำลังซื้อในระบบเศรษฐกิจของเราให้ได้ ที่ต้องทำอย่างนี้เพราะว่านั่นคือวิธีการที่จะทำให้เศรษฐกิจของเราเนี่ยไม่ถดถอยหดตัวอย่างรุนแรงจนเกินไปและนำไปสู่ปัญหาการว่างงานและมีผลกระทบเป็นลูกโซ่ ให้เศรษฐกิจนั้นเข้าสู่ภาวะตกต่ำ ขณะเดียวกันแนวทางที่เราทำเช่นนั้นเนี่ยทำให้การใช้จ่ายเงิน